เอาหายใจก็ลึกๆน้อมไปที่หลวงปู่นะ หลวงปู่ปานหลวงปู่ดู ท่านซีกัน สมัยนั้นมีพวกขึ้นไป วิมานหลวงปู่บ่อย เขาจะเจอหลวงพ่อปานบ่อย ช่วงก่อนหน้านะตอนที่หลวงปู่อยู่ หลวงพ่อปานก็จะไปคุยกับหลวงปู่ดู <laughs> เท็จจริงยังไงไม่รู้นะ ต้องไปฝึกเองก็แล้วกัน <laughs> ท่านคงซีกันนะ เอาหายใจเข้าลึกๆนึกถึงหลวงพ่อ พร้อมบริวารไตรสรณาคม โพธิสัตว์ทุกองค์นั่นแหละ ผ่านมาที่เรากำหนดไปโลกธาตุ กำหนดไปในสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหลาย อัญเชิญเทพพรหมทุกท่านทุกภพทุกภูมิโลกวิญญาณโอปาติกะทั้งหมด ที่ยังเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยสวดพร้อมกับเรานะฮะ เราเป็นผู้มีประโยชน์นะเรามีรูปมีนาม โลกวิญญาณเขาไม่มีรูปนะฮะเขาทำอะไรไม่ได้ เขามาสวดกับเราเขาได้อายุเขาได้ความสว่าง